ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สำหรับเย็นนี้นะครับ จะทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้กินด้วยกันนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ ไปตลาดนะครับ ไปเจอยายนะครับ ยายเขาถามว่า น้องๆ เอาหนูไหมนะครับ เป็นหนูแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนูอย่างอื่นนะครับ ก็ซื้อมานะครับ กิโลละ 300 นะครับ ก็ซื้อมาสามตัวนะครับ สามตัวก็ไม่ถึงกิโลนะครับ ก็อยู่ที่ 270 บาทนะครับ ช่วยอุดหนุนยายไปนะครับ ยายอุตส่าห์ถามว่าเอาหนูไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวมาผัดนะครับ หรือว่าคั่วนะครับ ก็จะทำเป็นแบบคั่วทางเหนือนะครับ ก็พริกแกงนะครับ พริกแกงก็จะเป็นน้ำพริกลาบนะครับ น้ำพริกลาบ อันนี้โขลกเองนะครับ โขลกเก็บไว้นะครับ ทำทีละเยอะๆ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เพราะว่าเราทำงานนะครับ เวลามีน้อยนะครับ เลิกงานกว่าจะมาถึงบ้านที 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ กว่าจะมาทำน้ำพริกทำอะไรอีกเนี่ย ทีมันใช้เวลานานนะครับ อันนี้ก็โขลกไว้เองเลยนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ เป็นน้ำพริกลาบนะครับ ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ลาบ ก้อย ยำกบ ยำไก่ อะไรต่างๆ นะครับ น้ำพริกลาบนะครับ ก็หลักๆ ก็จะเป็นมะแขว่นนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ สูตรเด็ด แล้วก็เรามีน้ำพริกลาบเสร็จนะครับ เราจะทำอ่อมพวกแกงนะครับ ก็จะมีส่วนนี้เพิ่มเติมมา ก็จะเป็นพวกตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้แล้วก็ขมิ้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกดับกลิ่นอะไรต่างๆ ก็เป็นพวกใบมะกรูดนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาโขลกเครื่องก่อนนะครับ เราโขลกเก็บไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้นานนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มันก็จะรวดเร็วขึ้นเวลาเราทำกับข้าวนะครับ ก็วันนี้จะผัดหนูนะครับ สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไว้ย่างนะครับ ก็เห็นน้าๆ หลายคนนะครับ ที่ไปหาหนูตามทุ่งตามนานะครับ เห็นอ่อมหนู ผัดหนูนะครับ ก็นึกอยากกินด้วยนะครับ พอดีไปเจอที่ตลาดเมื่อวานพอดีนะครับ เลยซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นะครับ เราใส่น้ำพริกลาบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาพวกตะไคร้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับ น้ำพริกเราทำไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ รวดเร็วนะครับ ทันใจนะครับ แต่ถ้าเป็นลาบก้อยเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถปรุงได้เลยนะครับ ลาบก้อยทางเหนือนะครับ ทางเหนือ ทางเหนือฮ้องซ้าจิ๊นนะ ซ้าจิ๊น ลาบจิ๊น บ่ต้องซื้อ สำหรับคนตี้บ่มีเวลานะครับ คนตี้อยู่ทำงานนะครับ อย่างผมเนี่ยมนุษย์เงินเดือนนะครับ ทำงานเจ๊า ไปเจ๊าเลิกค่ำนะครับ ดีมันมีเวลาเนี้ยนะครับ พอตำน้ำพริกได้นะครับ ก็จะใส่กะปิ กะปิเอานะครับ มันหอมดีนะครับ ใส่กะปิ แล้วก็ใส่กะปินะครับ กะปิหอมดีนะครับ ครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ อันนี้ตังเหนือนะครับ สูตรตังเหนือ มักไผมักมันนะครับ นี่ก็จะคั่วสองตัวนะครับ ก็กิ๋นแลงนี่แล้วก็วันพูกก็เอาไปอุ่นไปกิ๋นโรงงานตวยนะครับ ประหยัดตังค์ต๋อนเจ๊านะครับ บ่ต้องไปซื้อกิ๋นนะครับ กับข้าวโรงงานก็ยังว่านะครับ มันเยียะหื้อคนกิ๋นนักหลายคนนะครับ บางทีบ่ลำนะครับ สู้เฮาเยียะเองห่อเองไปกิ๋นตวย ลำกว่านะครับ แล้วก็ประหยัดตังค์เฮาตวยนะครับ บ่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ตังบ้านก็จะฮกๆ หน้อยนะครับ ก็มันก็ไม้นักนะครับ แต่ส่วนมากจะปลูกจะเป๋นพวกของกิ๋นนะครับ ข่า จะไคร้นะครับ อันนี้ใบไอ้ชะพลูนะครับ ครับ ต๋ำน้ำพริกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสับหนูนะครับ น้ำพริกก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ หนูสองตัว หันเปิ้นเซาะหนูมาคั่วมาแก๋งกั๋น หันเปิ้นเยียะเยียะหื้อลำลำ ก็เลยกึ๊ดอยากไปปะพอดี ปะตี้กาดพอดีนะครับ โอ้ ตั๋วใหญ่เนาะ นี่หนูอยุธยานะครับ ครับ ยายเปิ้นไปดักก๋างต้งมานะครับ แกบอกนะ แกบอกไว้ใจยายได้ ยายจับกลางทุ่งมา ทำนาเสร็จยายก็จับหนูขายต่อ เปิ้นว่า เอาตอนใหญ่ๆ เลยนะครับ บ่ได้เยียะขาย เยียะกิ๋นเองครับ ม่อมเต็มปากเต็มคำไปเลยครับ ก็มี บางวันก็บ่มีนะครับ ไปตลาดนะครับ วันนั้นไปหันก็บ่มีเวลาเยียะครับ พอวันไปผ่อก็บ่มีนะครับ พอมาวันศุกร์นะครับ เลิกงานมาไปปะใส่พอดี จ้วยยายเปิ้นซื้อนะครับ คนเฒ่า ประมาณนี้แหละครับ ชิ้นโตๆ ไปเลยนะครับ เต็มปากเต็มคำไปเลยนะครับ ทำกินไม่ได้ทำขายครับ เรียบร้อย อันนี้จะเอาไว้ย่างนะครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเหลือเสียดายไหมนะครับ ครับ คลุกเครื่องไปเลยนะครับ คนเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ สับคลุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เตาที่ใช้เป็นเตาถ่านนะครับ มีเวลาก็จะใช้เตาถ่านนะครับ ไฟอ่อนๆ ก่อนนะครับ ครับ รวนได้ที่แล้วนะครับ ก็จะเทน้ำครกลงไปเลยนะครับ เติมน้ำให้หน่อยนะครับ อ่อม อ่อมมาสักหน่อยนะครับ ใส่รสดีนะครับ ผงชูรสน้อยครับ ผงนัวครับ สามตัวครับ เดี๋ยวรอให้จิ๊นหนูสุกก่อนนะครับ อ่อมไว้ก่อนนะครับ ครับ ได้ตี้แล้วนะครับ โอ้ย หอมอะ น่าจะเผ็ดหน้อยนะครับ ใส่พริกหนักไปหน่อย อันนี้ใส่ไอ้โรยพริกแด่เข้าไปหน้อยนะครับ เป็นพริกขี้หนูนะครับ ครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ ครับ รอแห้งแหมหน้อยนะครับ ก็แห้งนะครับ ลำหน้อย ครับ พวกจะอุ่นไปกินโรงงานด้วยนะครับ ป้า เหมาะ เหมาะครับ เหมาะ ปี๋แล้วหมดปี๋บ่ได้กิ๋นนะครับ ปี๋นี้สมใจ๋อยากแล้วนะครับ หันไอ้ตางคนอีสานเขาหามาก็อยากกิ๋น ขยากขยากนะครับ โอ้ หอมมากแต๊ มา ใส่กะเพรานะครับ ใบกะเพรา แล้วก็ต้นหอมผักชีหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมให้หน่อยนะครับ คนบ่ต้องมันผักสุกนะครับ มันหอมนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ มักไผมักมันนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้นะครับ แต่ต๋อนนี้ยุงนักขนาดนะครับ บ้าน โอ้ มาจากไหน วันพูกก็ไปกิ๋นโรงงานตวยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ วันพูกก็ตักไปกิ๋นโรงงานตวยนะครับ ประหยัดตังค์ไปแหมคาบนะครับ ครับ แล้วแล้วนะครับ นี่ครับ คั่วหนูนะครับ สูตรเมืองแป้นะครับ น้ำพริกลาบเยียะเองนะครับ <laughs> ต๋อนนี้บ่ไหวนะครับ ยุงหลายแก่นะครับ แล้วก็ใส่ไอ้เสื้อดำเก๋งดำตวยนะครับ ยุงขบกั๋น ก็เดี๋ยวจะเข้าไปกิ๋นในบ้านนะครับ อยู่บ่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวจีมาถ้อยกำกั๋น เดี๋ยวไปบ่าบ่ลำ เยียะบ่ลำ มา กระดูกอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวไปกิ๋นในบ้านนะครับ บ่ไหวแล้วครับ ยุงนักขนาดนี้ ใจ๊ไม้แตะได้อยู่นะ เอ้อ นะ พ่อแม่พี่น้อง ยุงนักนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกิ๋นในบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ด้วยนะครับ คนพลัดถิ่นหากิ๋นหลังคันนะครับ จะพยายามเยียะหื้อมันดีตี้สุดนะครับ ก็ต๋อนนี้คนติดตาม 246 คนอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามตวยเน่อครับ เปื้อจะมีอย่างดีๆ นำเสนอพ่อแม่พี่น้องได้ผ่อนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนนะครับ ยุงหลายแก่ครับ บ่ไหวครับ สวัสดีครับ กดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ คั่วหนูลำขนาดครับ บ่โทรไปกิ๋นโรงงานด้วยนะครับ ประหยัดตังค์แหม ครับ สวัสดีครับ